โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถาปะเร สามาธุเปกขโพชฌังคา สัตเตเตสัพพดัสสินา มุนีนาสมดักขาตา ภาวิตาพาหุริกตา สังวัตตันติอภิญญายา นิพพานายาจะโพธิยา เอเตนะสาจวัชเชนะโสตถิเตโหนตุสัพพดา เอกัสสมิงสมเยนาโทโมคคัลลานันจกัสสปัง กีลาเนทุขิเตทิตวาโพชังเคสตเดสยี เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุนจิงสุตังคะเน เอเตนะจาจวัชเชนะโสตถิเตโหนตุสัพพดา เอกาดาธรรมราชาปีเขลัญเยนาปิปีริโต จุนดัตเทเรนตันเยวาภะนาเปตวานาสารดัง สัมโมดิตวาจะอาพาธาตัมหาวุธาติธานาโส เอเตนะจาจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพดา ปาหินาเตจะอาพาธาตินนำนำปีมหิสินัง มากหาตากิเลสาวาปัตตานุปปติธรรมตัง เอเตนะจาจวัชเชนะโสทิเตโหนตุสัพพดา